สวัสดีค่ะ วันนี้เชฟแฟ กะทะรั่วนะคะ จะมาชวนทำเนื้อ สันนอกผัดกะปิ ก็ เชฟแฟเลือกใช้กะปิที่มีเนื้อกุ้งด้วยนะคะ โอเคเรามาเตรียมโขลกเครื่องกัน ก็ใส่รากผักชีลงไปเลยนะคะ โขลกได้ที่แล้วเราก็ใส่ กะปิ ลงไปโขลก เข้าด้วยกันนะคะ เราก็จะผัดแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่เครื่องที่โขลกไว้นะคะ ลงไปผัด ผัดให้เขาหอมเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ เนื้อลงไปผัดตามเลย เราใช้วิธีการ รวน เนื้อกับตัวเครื่องที่ผัดไว้นะคะ ปรุงรสชาตินะคะ น้ำปลานิดนึง จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาล นี้เราก็รวน ไปเรื่อยๆนะคะ จนจนเนื้อสุกแล้วก็ นิ่มได้ที่ ได้ที่แล้วเราก็ใส่พริก ลงไปนะคะ ใบมะกรูดด้วย ผัดอีกสักนิดนึงเนาะ คลุกผัดผัดผัด ทีนี้ก็เตรียม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนู สันนอกผัดกะปิ ทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะ อร่อยด้วย